ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Raycity ทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมพาทุกคนมาบอกจุด drop เต่าทองแบบหล่อ Panzio นะครับว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะครับนี่นะครับผมจุดที่1เซนเดอร์จอมขี้เกียจนะครับผมอยู่ตรงทะเลสาบสุกซอมนะครับผมเดี๋ยวผมจะดูให้นะครับว่ามัน drop ตัวนี้ drop เต่าทองสปอยเลอร์หลังนะครับผม ตัวที่1นะ นี่เลย ไปเดี๋ยวเราไปดูตัวที่2กันครับ นี่นะครับผมตัวที่2บุสผู้มีเกียรตินะครับผมอยู่ตรงแยกตลาดคาเร็กนะครับผมอยู่ล่างสุดนะครับมาจากเมือง40ก็ตรงมาล่างสุดเลยนะครับผมตัวนี้ drop สเกิร์ตข้างนะครับผมเป็นเต่าทองนะครับผมไปดูตัวที่3กันต่อนะครับ นี่นะครับตัวที่3เลเวล42นะครับผมยิงสาวผู้มีผมผิวสวยนะครับผมตัวนี้ drop สปอยเลอร์หน้านะครับผมเป็นเต่าทองเหมือนกันนะครับผมอยู่ตรงรอมัธยมแบมยังนะครับผมอยู่ระหว่างนะครับทุกคนนี่อยู่ระหว่างนี้นะครับไปดูตัวต่อไปนะครับ นี่นะผมตัวที่4เลเวล42หมอตรงไปตรงมานะครับผมตรงนี้อยู่ที่แยกซัมจูนนะครับผมตรงนี้เลยนะครับตัวนี้ drop เต่าทองนะครับเป็นไฟหน้านะครับผมเต่าทองแบบหล่อไฟหน้านะครับเดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับ นี่นะครับผมตัวที่5เลเวล43เด็กผู้คลั่งไคล้ในการเรียนนะครับผม ตัวนี้ drop หลังคาเต่าทองแบบหล่อนะครับผมตัวนี้ drop หลังคานะครับผมตรงนี้อยู่ตรงเจมซิน3นะครับผมระหว่างนี้นะครับทุกคน โอเคไปดูตัวต่อไปครับผมตัวที่6นะครับทุกคน นี่นะครับผมตัวที่6เลเวล42คาวิซอนนะครับผมอยู่ตรงอพาร์ตเมนต์เอเชียนซันซองนะครับผมตัวนี้ drop เต่าทองวิ่งนะครับผมแบบหล่อ Panzio นะครับผมโอเคแล้วตัวสุดท้ายนะครับผมตัวที่8นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับไป นี่นะครับผมตัวที่8นะครับเลเวล12ผู้เชี่ยวชาญเจนะครับผมตัวนี้ drop ฝากระโปรงนะครับผมอยู่ตรง ทะเลสาบสุกซ่อมนะครับผมตรงนี้เลยนะครับโอเคครบแล้วนะครับผมได้บอกไป8ตัวนะครับทุกคนก็ลองไปวิ่งกันดูนะครับผมถ้าหากว่าใครไม่รู้ก็ดูคลิปนี้แล้วก็น่าจะเป็นข้อมูลสาระดีๆนะครับผม แล้วก็ลืมบอกเป็นหนึ่งอย่างนะครับทุกคนที่จะมาวิ่งแบบหล่อเต่าทองตัวนี้นะครับผมถ้าเรายังไม่บิง quest ตัวนี้ขึ้นมานะครับผม นี่ quest ตัวนี้นะครับ มันจะไม่ drop นะครับผมถ้าไม่มี quest ตัวนี้มันจะไม่ drop นะครับผมทุกคน ถ้าเกิดทุกคนบิงโกมาแล้วเนี่ยได้ quest ตัวนี้มานะครับก็จะวิ่ง drop ปกติเลยนะครับอย่างที่ผมทำไปคลิปที่แล้วใครที่ยังไม่ดูก็ลองย้อนไปดูนะผมคลิปที่แล้วผมได้ทำบิงโกให้ดูแล้วนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้เป็นข้อมูลสาระดีๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมทุกคนบ๊ายบายครับ